ส่องลุคแม่อ้ำพัชราภาเสื้อแขนยาวบวกกางเกงขายาวน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ ส่องลุคแม่อ้ำพัชราภาชัยเชื้อเสื้อแขนยาวบวกกางเกงขายาวที่ดูธรรมดาบอกเลยว่าน้อยแต่มาก เรียบแต่โก้รู้ราคาแล้วขนลุกเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักซุปตาสาวตัวแม่เบอร์หนึ่งของเมืองไทยอย่างแน่นอนสำหรับอ้ำพัชราภา ชัยเชื้อถึงแม้ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีผลงานให้แฟนเห็นกันสักเท่าไหร่ แต่กระแสความแรงและความนิยมของสาวอ้ำก็ยังไม่ขาดหายไปแถมยังได้รับการตอบรับอย่างดีอีกด้วย ล่าสุดแม่อ้ำของเราก็บินเที่ยวยุโรปที่ยกแก๊งเพื่อนๆทั้งนักธุรกิจหนุ่มไฮโซนินชนินและ ป๊อปคำเกษมไปเที่ยวด้วยโดยทริปนี้สาวอ้ำก็ขนเสื้อผ้าไปใส่แบบจัดเต็มไม่แพ้ทริปก่อนๆ แถมแต่ละลุคก็สวยเอาอยู่มากแม่อุ้มมาในลุคเสื้อลายดอกหน้าวัวที่ทำให้หลายคนให้ความสนใจกับลุคชิลๆที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่ด้วยความเป็นตัวแม่ของสาวอ้ำจะธรรมดาได้อย่างไร เพราะรวมทั้งตัวแล้วลุคนี้ของสาวอ้ำนั้นราคาเป็นแสน เพราะตั้งแต่หัวจรดเท้านั้นเป็นของแบรนด์เนม high-end ชื่อดังทั้งสิ้น ทั้งเสื้อแจ็คเก็ต Burberry cotton gabardine diamond quilted jacket ลบ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท เสื้อลายดอกหน้าวัว Loewe Anthurium semi sheer mesh top ลบ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท กางเกง cargo Loewe cargo trouser ลบ สามหมื่นแปดพัน บาทและรองเท้า Chanel sneaker ลบ สี่หมื่นสองพัน บาท รวมแล้วเป็นเงินกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทเป็นลุคที่ดูธรรมดาแต่ราคาไม่ธรรมดาเห็นแล้วขนลุกจริงๆแม่